ตัวย่อที่สำคัญ Wichtige Abkürzungen eine Minute in Deutsch โดยประมาณ C A Circa ยกตัวอย่างเช่น Z B zum Beispiel และอื่นๆ E T C et cetera U S W und so weiter กล่าวถึง D H das heißt U Z und zwar โดยเฉพาะอย่างยิ่ง V A vor allem หรือถ้าจะให้พูดถูกก็คือ Beziehungsweise นอกจากนี้ U A unter anderem กรุณาพลิกด้านหลังเพื่ออ่านต่อ B W Bitte wenden รหัสไปรษณีย์ P L Z Postleitzahl ตัวเลข หมายเลข N L Nummer หน้า S Seite ติดตามอ่านหน้าถัดไป F F Folgende Seiten ดังจะเห็นได้จากด้านบนนี้ S O Siehe oben ดังจะเห็นได้จากด้านล่างนี้ S U Siehe unten ตอนนี้ Z Z zurzeit หรือใกล้เคียง O E oder ähnliche ถ้ามี G G F gegebenenfalls บริษัทจำกัด GmbH Gesellschaft mit beschränkter Haftung ปัจฉิมลิขิต ปล ใช้เขียนเพิ่มเติมลงท้าย P S Postscriptum มาฝึกฝนและเรียนรู้ภาษาเยอรมันไปด้วยกัน Bis später. Tschüss.